ตัวนี้สิมีหยังเขินฮอทดอกบ่
ยอยอ
มียอมีกะหล่ำลวกพี่น้อง มี
โบ
ผักบงลวกพี่น้อง
หน่อยมีหน่อไม้หน่อไม้ยังจะออกมา
มีหน่อไม้พร้อมนะ
ไม่ต้มยังพันได้ออก ต้มแล้วแล้ว
เสียงสิบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์นี่ มาเอาเครื่อง ไข่ลงกินในตู้เย็นก่อนพี่น้อง มาหาหน่อไม้หน่อไม้ต้มที่ต้มไว้นี่ นี่ นี่พี่น้องหน่อไม้ต้มนี่สิเอาไปตำใส่นะ อ้าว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  เอาไปใส่
ได้แล้ว
พวกนี้บ่ พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นกำลังซอยผักอยู่นี่เด้ ซอยผักสิตำ ซอยกะหล่ำลวกพี่น้องกะหล่ำเราลวกมาแล้ว
เอาข้าวปุ้นมาลงบัดนี้
กำลังถอกปอกบักกระถินอยู่พี่น้องกระถินที่มาใส่นี่
องค์ประกอบ
ส่วนประกอบส่วนประกอบนี่ไม่มีกระถินพร้อมพี่น้องหลายอย่าง ผู้ปอกก็ หน้ามุมหน้าเมาเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าก็บ่ได้สวย
ลูกอยากไม่สั่งข้าว
ลูกอยากลูกอยาก
เอา เป็นเรียงง่าย
ถึงขั้นตอนเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ ผู้ปรุงก็เลยหน้าตาสดใสสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยดูข่อย
เอ้ยหมามีกระลวก
น่ะ อ่า
มียอด้วย มียอ เอามาถอกใส่
อ่ามาถอกใส่น้ำบัดนี้ หอยตัวนี้โลดมันลวกก็ทายแล้วนี่พี่น้องใส่แล้วนะ
โอ้ยมันสิลง
ข้าวปุ้นซาวบ่เพิ่น
โอ้ยพอก่อนเอาข้าวปุ้นซาว พอก่อน
ข่อยได้เป็นผู้ปรุงอ่ะแซ่บเด้อ อ่า ถึงขั้นตอนผสมแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้นะ
มา ถอกลง
อ่าผสมผสม นี่ สูตร แรกๆพี่น้องบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยนี่
ปุ้นซาวเขาเอิ้น
ข้าวปุ้นซาว อ่ะได้แล้วบ่อ่ะยอมมายอมมา มาเลยยอมมายอมมา เอาพี่น้องยอมมาแล้วนี่
ปุ้นซาวจ้า
โอ้โห โอ้โหแซ่บแซ่บ อ่าซีมนะพี่น้องซีมนะ ขั้นตอนซีมเอา ยั่ว อือหือ กินได้แซ่บ ชิมคำที่สอง อือหือ เป็นจังได้แซ่บบ่ พี่น้อง
ซีมคำที่สาม
โอ้เป็นตาเผ็ดแต่ว่า อืม
ใช่บ่
มาพี่น้องมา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 กินกันเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาเป็นตาแสบท้องได้พี่น้องอิ่มเลยบ่เน้นนักตัวนี้จ้ะพี่น้องเน้นนักตัวนี้จ้ะมันนั่นเผ็ดหลายถือไม้เด้อเด้อกินไหม
อืมแม่งว่า
จ่ามัน
เอาไปเลยเข้าไป
จะเศร้าหรือตา
ฮะอะไรล่ะ
หืม
<laughs> ซื้อขาวย่างแล้ว
เฮ้ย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 โอ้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 
แม่ลวกหยอสิเดี๋ยวบอลหนึ่ง
หยอดเล่นเตาอยู่มา
อ๋อแถวแต่ของปลาปลาเขาเรียกมันจะซุก
อืม
บอกว่ามันสีขาว
ต้นกะเพราเก่าหรือต้นกะเพราใหญ่
เดี๋ยวอยู่ข้างอันนี้ไกลๆนะ
เอาใส่ปากกาเดี๋ยว
บริเวณได้เห็นคือคือแบบ acting
ปาดด้วยปากกา
เจ็บท้องแล้วแม่กินข้าวห้องท้องค่ะ
มาไหมกูก็นั่งเบิ่งนี่
โอ้ย
ตายแล้ว
เฮ็ดปวดพี่น้องเอ้ย
มันบริเวณมาห้อง
หืม
อากาศห้องจริง
ของเศร้าแล้วนะอิ่มแล้ว
มันบ่เห็นตอนเดียว
กินไหม
กินไหมหน่วยกระเจี๊ยบเอง
กระเจี๊ยบเป็นอย่างเนาะ
ปลูกเองกินจนบ่หวาดไหวเซ่อเซ่อเซ่อ
กระเจี๊ยบปลูกเอง
อืมแก่
อืมแก้อื้อหือ
เฮ็ดให้เขา
ข้าวปุ้นซาวพี่น้องเอ้ย สำเร็จพี่น้องเด้ออิ่มแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่